สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันในวิชาการขายออนไลน์อีกครั้งนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามค่ะ เรื่องปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ เราเรียนบทที่หนึ่ง บทที่สองกันมาแล้วนะคะ เราก็จะพอทราบข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะคะ เริ่มจะพอมีเนื้อหานะคะ ให้เราทราบรายละเอียดตรงนี้บ้างแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมีเนื้อหาเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อให้เรามีความรู้นะคะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยอาจจะเป็นอาชีพเสริมสำหรับนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่นะคะ หรือช่วยเหลือคนในครอบครัวได้นะคะนำไปปรับใช้ค่ะ เราอาจจะไม่ได้นำหลักเกณฑ์มาทั้งหมดนะคะ แต่เราจะรู้วิธีหลักการนะคะ แล้วก็นำเทคนิคที่คุณครูเพิ่มเติมให้ตรงนี้ แล้วนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ค่ะ เรามาดูเนื้อหากันดีกว่านะคะ ในหัวข้อปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้าออนไลน์มีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ในหัวข้อนะคะ เรื่องนี้ค่ะจะเกี่ยวข้องกับนะคะหนึ่งเลยก็คือความต้องการของตลาดเป้าหมายนั่นเองค่ะ หัวข้อที่สองก็คืออรรถประโยชน์ทางการตลาดค่ะ หัวข้อที่สามทฤษฎีความต้องการของลูกค้าค่ะ หัวข้อที่สี่ก็คือทฤษฎีแรงจูงใจในการซื้อค่ะ หัวข้อที่ห้าก็คือแรงจูงใจซื้อค่ะ หัวข้อที่หกก็คือปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภคค่ะ หัวข้อที่เจ็ดค่ะก็คือสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการจากตลาดออนไลน์นั่นเองนะคะ ค่ะเรามาดูหัวข้อแรกก็คือความต้องการของการตลาดเป้าหมายนะคะ ค่ะ หัวข้อนี้ก็คือหนึ่งเลยความจำเป็นของคนเรานะคะ คนไทยนะคะทั่วโลกในปัจจุบัน ความจำเป็นที่ต้องมากที่สุดก็คือปัจจัยสี่ค่ะนะคะ ปัจจัยสี่คืออะไรก็ที่อยู่อาศัยนะคะ ยารักษาโรคอาหารต่างๆ เครื่องนุ่งห่มตรงนี้ก็คือปัจจัยสี่ที่ความจำเป็นจะต้องมีนะคะ ความต้องการต้องการนี้คืออะไร ความต้องการคือบุคคลแต่ละคนต้องการไม่เหมือนกันนะคะ ว่าต้องการระดับไหนนะคะ หัวข้อที่สามก็คือความต้องการซื้อนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยลูกค้าเนี่ยมีความต้องการซื้อมากน้อยเพียงใดก็อยู่ที่แต่ละบุคคลอีกนะคะ เรามาดูหัวข้อด้านในต่อไปนะคะ อรรถประโยชน์ทางการตลาดค่ะ อรรถประโยชน์ทางการตลาดมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือหนึ่งเลยก็คือมีอรรถประโยชน์ทางด้านรูปร่างค่ะ แล้วก็อรรถประโยชน์ทางด้านสถานที่ค่ะ อรรถประโยชน์ด้านเวลาค่ะ แล้วก็อรรถประโยชน์ความเป็นเจ้าของค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องของอรรถประโยชน์นะคะทางการตลาดนะคะ ทีนี้เรามาดูทฤษฎีความต้องการของลูกค้านะคะ ทฤษฎีตรงเนี้ยที่จะดึงดูดความสนใจให้กับลูกค้านะคะ ก็คือ เป็นทฤษฎีการจูงใจอย่างหนึ่งที่ผู้ขายจะต้องเข้าใจและเรียนรู้ไว้นะคะ ว่าบุคคลแต่ละคนน่ะมีความต้องการนะคะ ด้านตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นทฤษฎีแรงจูงใจของ มัสโลค่ะนะคะ ระดับที่พวกเราเรียนระดับปวชตอนเนี้ยเราได้เรียนเรื่องของทฤษฎีการจูงใจมัสโลนะคะ ระดับปวสถ้าเราเรียนระดับสายพาณิชย์ไปอีกนะคะ บริหารเนี่ยเราก็ได้เจออีก ถ้าเราดีที่เราได้พบกันในวันนี้นะคะ เป็นการเริ่มเรียนแล้วก็เริ่มเข้าใจในทฤษฎีตรงนี้ด้วยนะคะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็คือเริ่มตั้งแต่นะคะ ก็คือเรื่องของ ปัจจัยสี่ตามที่เคยบอกค่ะ ก็คืออาหารเครื่องนุ่งห่มค่ะ ยารักษาโรคนะคะ ตรงนี้ก็คือที่อยู่อาศัย ปัจจัยสี่ทุกคนต้องการอยู่แล้วต้องมีค่ะนะคะ ความมั่นคงนะคะ ขั้นที่สองก็คือขั้นความมั่นคงค่ะ ก็คือมีความปลอดภัย มีความมั่นคงนะคะ มี สุขภาพแข็งแรงไหมนะคะ ตรงนี้นะคะ ขั้นที่สามนะคะ ก็คือขั้นการยอมรับค่ะ เมื่อเราสมมุติว่าเราจบไปแล้วเราได้ทำงานมีการยอมรับไหมนะคะ หรือเราเป็นนักเรียนตอนเนี้ยเราได้การยอมรับจากเพื่อนไหม จากคุณครูบาอาจารย์ไหมนะคะ การยอมรับหน้าที่ทางสังคมในกรณีถ้าเราไปทำงานนะคะ เกียรติยศชื่อเสียง ถ้ากรณีเราทำงานแล้วนะคะ ความต้องการก็อาจจะมีต้องการชื่อเสียงนะคะ ความเคารพนับถือตรงนี้ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นหัวข้อสุดท้ายหรือบันไดขั้นบันไดสุดท้ายก็คือคุณค่าของชีวิตค่ะ ความสำเร็จของชีวิตของเรานั่นเองนะคะ ว่าชีวิตของเรามีความสำเร็จหรือไม่อย่างไรนะคะ ตรงนี้เป็นขั้นต่างๆที่พวกเราจะต้องเรียนรู้และก็ทราบไว้ว่าความต้องการของมนุษย์นะคะ มีระดับห้าขั้นด้วยกันนะคะ ค่ะ ต่อไป ค่ะ เรามาดูนะคะ ทฤษฎีความต้องการของลูกค้าในหัวข้อทฤษฎีแรงจูงใจในการซื้อนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นเรื่องของ นักจิตวิทยานะคะ ก็คือคุณซิกมันด์ฟรอยด์ค่ะ เป็นผู้ได้ออกแบบนะคะ เรื่องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องจิตใต้สำนึกของมนุษย์นะคะ ว่า เขามีทฤษฎีแรงจูงใจในการซื้อนะคะ ผ่านกระบวนการออกมาด้วยกันสามระดับนะคะ ก็คือ หัวข้อที่หนึ่งนะคะ ระดับที่หนึ่งก็คือ อิด ค่ะ หรือ ไอ ดี นั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นส่วนที่แสดงพฤติกรรมค่ะ ความต้องการขั้นพื้นฐานนะคะ ของมนุษย์นั่นเองนะคะ อย่างเช่นนะคะ มีการแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวออกมาไหมนะคะ ความต้องการทางเพศนะคะ หรือความต้องการแสดงหาความพอใจค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่า อิด ค่ะ หรือหัวข้อที่สอง ระดับที่สอง ระดับ อีโก้ ค่ะนะคะ ตัวนี้ก็ค่ะ ก็คือเป็นการ ความต้องการนะคะ การยกย่องหรือความภาคภูมิใจนะคะ ความเคารพค่ะ และสถานะของบุคคลนะคะ อีโก้จะเป็นศูนย์กลางอะค่ะในการควบคุมด้วยเหตุและผลนะคะ ด้านจิตใจของมนุษย์ค่ะ แล้วก็อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ ก็คือการใช้รถเบนซ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีโก้ค่ะ ซึ่งเป็นบุคลิกภาพที่แสดงออกมานะคะ ตามค่านิยมทางสังคมนั่นเองนะคะ ส่วนระดับที่สาม super ego ค่ะ คือระดับสุดท้ายอะค่ะ ตัวนี้ค่ะก็คือเป็นสะดวกเป็นส่วนที่แสดงพฤติกรรมออกมาตามค่านิยมทางสังคมนะคะ แล้วก็เป็นมาตรฐานด้านศีลธรรม ซึ่งเป็นที่ยอมรับด้วยกันนะคะ แล้วก็สังคมกล่าวว่าเป็นสิ่งที่ดีงามค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็บทบาทที่สำคัญของ super ego ค่ะ ก็คือทำหน้าที่ยับยั้งการกระทำนะคะ การแสดงหาความพอใจของบุคคลให้ปฏิบัติตามกฎและข้อบังคับของสังคมนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนอีโก้ก็ถือว่าเป็นสื่อกลางค่ะ เป็นสื่อกลางระหว่าง id กับ super ego ค่ะ โดยพยายามพัฒนานะคะสิ่งกระตุ้นจาก id ออกมา เป็นพฤติกรรมที่สอดคล้องกับ super ego นะคะ นักการตลาดนะคะ ศึกษาทฤษฎีฟรอยด์เนี่ยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เพื่อแสดงสร้างบุคลิกภาพของสินค้า หรือบุคลิกภาพของผู้ใช้สินค้านะคะ โดยมีแนวโน้มที่จะสอดคล้องกับ super ego ค่ะนะคะ อันนี้คือทฤษฎีแรงจูงใจในการซื้อนะคะ หัวข้อต่อมาค่ะ ทฤษฎีความต้องการของลูกค้านะคะ ก็คือคนเราทุกคนนะคะ มีความต้องการนะคะ มีความอยากได้ค่ะ เกิดแรงผลักดันค่ะ พลังดันค่ะ แรงจึงแรงจูงใจซื้อค่ะ การซื้อแต่ละครั้งน่ะจะแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยด้านตัวบุคคล เวลา และแหล่งซื้อด้วยนะคะ อันนี้คือแรงจูงใจในการซื้อของเรานะคะ หัวข้อต่อมาค่ะ แรงจูงใจตามลักษณะสาเหตุค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะ แรงจูงใจหัวข้อที่หนึ่งนะคะ แรงจูงใจขั้นพื้นฐานและแรงจูงใจขั้นเลือกเฟ้นค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นแรงจูงใจแยกออกมาแบ่งเป็นแรงจูงใจขั้นพื้นฐาน เช่น เวลาหิวเราต้องการอาหาร แรงจูงใจขั้นเลือกเฟ้น เช่น เลือกสินค้าที่ดีที่สุด ใช้เวลาในการเลือกนั่นเองนะคะ หรือหัวข้อที่สอง แรงจูงใจทางด้านอารมณ์และแรงจูงใจที่มีเหตุผลค่ะ ตัวนี้ก็ได้แก่ประเภทแรงจูงใจในการซื้อสินค้าด้วยการใช้อารมณ์ค่ะ อาอาจจะเป็นสร้างความพอใจให้กับประสาทสัมผัสทั้งห้าค่ะ เพื่อดำรงรักษาเผ่าพันธุ์ของตนเองไว้ พันธุกรรมของตัวเองไว้นะคะ ความกลัวค่ะ การพักผ่อนและการบันเทิงค่ะ ความภูมิใจค่ะ เป็นที่ยอมรับทางสังคมไหมนะคะ ลักษณะการแข่งขันเกิดขึ้นมานะคะ เราก็อยากจะใช้แรงจูงใจทางอารมณ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ความอยากรู้ความอยากเห็นค่ะนะคะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็คือความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ต่างๆนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ แรงจูงใจแบ่งออกมาตามลักษณะสาเหตุอีกนะคะ ก็คือประเภทของแรงจูงใจในการซื้อสินค้าด้วยการใช้เหตุและผลค่ะ ก็คือหนึ่งเลยเลือกความสะดวกไหมนะคะ เหตุและผลประสิทธิภาพในการทำงานของตัวสินค้ามีไหมนะคะ สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายทางไหมนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่มีบริการที่เชื่อถือได้ไหมนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่ซื้อแล้วก่อให้เกิดอันรายได้เพิ่มขึ้นไหมนะคะ หรืออาจจะเป็นการซื้อสินค้าทำให้เกิดทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นไหมนะคะ หรือมีความคงทนถาวรไหมนะคะ แล้วก็มีการประหยัดการใช้หรือการซื้อหรือไม่นะคะ ค่ะ เรามาดูปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภคกันนะคะ ในหัวข้อนี้สำคัญมากเพราะอยู่ในหัวข้อของบทที่สามหน่วยการเรียนรู้ที่สามกันนะคะ หัวข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือปัจจัยด้านลักษณะเฉพาะบุคคลค่ะ อย่างเช่น เพศ อายุ รายได้ ครอบครัว อาชีพนะคะ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยด้านลักษณะเฉพาะบุคคลนะคะ ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้แยกเพศใช่ไหมคะ อย่างเช่น เสื้อผ้าลำลองนะคะ อาชีพบางอาชีพนะคะ ไม่ได้จำกัดเพศนะคะ ไม่ได้แยกเพศ รวมถึงอัน รวมถึงไม่ได้จำกัด อย่างเช่น มีเพศที่สามเข้ามาค่ะ ก็อาจจะเขาเรียกว่าเปิดโอกาสนะคะ ให้บุคคลนั้นได้เข้ามาสมัครงานแล้วเลือกอาชีพที่เราต้องการได้นะคะ หัวข้อที่สอง ปัจจัยด้านจิตวิทยาค่ะ นะคะ ก็แบ่งแยกมาก็คือความต้องการและแรงจูงใจค่ะ มีการรับรู้ไหมนะคะ รวมถึงทัศนคติบวกหรือลบนะคะ ว่าทัศนคติของผู้ซื้อเนี่ยมีเอ่อทัศนคติของผู้บริโภคเนี่ยมีด้านบวกหรือด้านลบนะคะ การเรียนรู้ค่ะ มีการเรียนรู้ในการพฤติกรรมในการซื้อของผู้บริโภคไหมนะคะ มีความคิดเกี่ยวกับตนเองอย่างไรนะคะ หัวข้อที่สาม ปัจจัยด้านสังคมอะค่ะ ตัวนี้นะคะก็สำคัญนะคะ เป็นพฤติกรรมต่อการซื้อของผู้บริโภคค่ะ เพราะว่าเราต้องนึกถึงคนในครอบครัวค่ะนะคะ รวมถึงกลุ่มอ้างอิงในการใช้ซื้อในการซื้อค่ะ ก็คือนึกถึงกลุ่มอ้างอิง อาจจะมีพรีเซนเตอร์นะคะ หรือรีวิวต่างๆให้ดูในกลุ่มอ้างอิงค่ะ ตรงนี้ก็ทำให้เป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการซื้อของผู้บริโภคค่ะ หัวข้อที่สามนะคะ ก็คือวัฒนธรรมค่ะ เช่น เชื้อชาติศาสนาหรือท้องถิ่น บางสิ่งบางอย่างค่ะ มันต้องจำกัดตรงนี้ เนื่องจากว่าบางคนเกิดมาในเชื้อชาติอื่น ศาสนาไม่เหมือนกัน พฤติกรรมในการซื้อของผู้บริโภคก็ต่างกัน ใช่ไหมคะ อย่างเช่น คนที่เป็นอิสลามทานหมูไม่ได้ ใช่ไหมคะ เวลาไปไหนมาไหนพฤติกรรมในการซื้อก็จะลำบากนิดนึง แต่ปัจจุบันก็ใช้วิธี เขามีวิธีเข้ามาช่วยเหลือในกลุ่มศาสนาเชื้อชาติตรงนี้นะคะ ก็คือเซเว่น บางเซเว่นก็คือจะมีเรื่องของ เขาเรียกว่า อาหารการกินที่ให้เหมาะกับคนในศาสนาอิสลามด้วยนะคะ สามารถเลือกซื้อในเซเว่นได้นะคะ ค่ะ เรามาดูกระบวนการในการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคกันนะคะนะคะ ตัวนี้สำคัญมากจากที่เราเรียนรู้กันไปแล้วเมื่อสักครู่ก็คือลักษณะลักษณะของเฉพาะบุคคลก็มาจากสถานะรายได้เชื้อชาติใช่ไหมคะ อิทธิพลทางจิตวิทยาก็มาจากการรับรู้ไหมว่ารับรู้อย่างไร แรงจูงใจในการซื้อไหม การเรียนรู้ ทัศนคติบวกหรือลบ บุคลิกภาพที่อยากจะซื้อเป็นอย่างไรนะคะ รวมถึงอิทธิพลทางสังคมคนในครอบครัวกลุ่มอ้างอิงวัฒนธรรมนะคะ ตรงนี้นำมาสู่กระบวนการในการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคทั้งสิ้นค่ะ กระบวนการที่หนึ่งก็คือมาจากการรับสิ่งเร้าค่ะนะคะ เป็นการรับสิ่งเร้าค่ะ เพื่อสิ่งเร้าอยากจะซื้อนะคะ รับรู้ปัญหาค่ะ รับรู้ปัญหานะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะ ส่วนขั้นตอนที่สามก็คือการแสวงหาข้อมูลค่ะ นะคะ แสวงหาข้อมูลที่เราจะซื้อค่ะ หัวข้อที่สี่ก็คือการประเมินทางเลือกค่ะนะคะ ประเมินออกมานะคะ หัวข้อที่ห้าค่ะก็คือตัดสินใจซื้อแล้วก็คือการซื้อนั่นเองนะคะ แล้วก็หัวข้อ สุดท้ายขั้นสุดท้ายกระบวนการสุดท้ายก็คือพฤติกรรมหลังการซื้อค่ะนะคะ เป็นการประเมินหลังการซื้อว่าเฮ้ยพวกเราพึงพอใจไหมแล้วอยากมาซื้อซ้ำไหมนะคะ อันนี้คือพฤติกรรมหลังการซื้อนะคะ ค่ะ สำหรับ สิ่งที่ผู้บริโภคต้องการจากการตลาด ออนไลน์นะคะ หัวข้อที่หนึ่งเลยก็คือข้อมูลและรายละเอียดสินค้าค่ะ หัวข้อที่สองการโต้ตอบทันทีค่ะ หัวข้อที่สามการเลือกซื้อค่ะ หัวข้อที่สี่ก็คือแหล่งข่าวสาร จำไว้นะคะว่านักเรียนจะต้อง สนใจผู้บริโภคในสี่หัวข้อนี้นะคะ ให้เรียนรู้และเข้าใจว่าเออผู้บริโภคเขาต้องมีความต้องการในสี่หัวข้อนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามคุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ถ้านักเรียนมีอะไรสอบถามสามารถสอบถามได้เช่นเดิมนะคะ แล้วก็นำหลักการที่คุณครูสอนไปเนี่ยนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ โดยอาจจะนำมาปรับใช้ในการเรียนนะคะ ในการที่จะเตรียมทำอาชีพเสริมได้นะคะ ใครที่ทำอาชีพเสริมอยู่ก็นำหลักการเข้ามาเกี่ยวข้องได้ตรงนี้นะคะ แล้วนำไปปรับใช้นะคะ แล้วส่วนถ้าท่านใดสนใจก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีเทคนิคในการขายออนไลน์ให้พวกเราทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้คุณครูขอสวัสดีค่ะ